สวัสดีครับผมสุดเดชคลิปนี้มาสอนคิดสูตรนะครับคำนวณสูตรหวยลาวพัฒนาเป็น ep ห้า นะครับ จะมีอยู่สองสูตรนะครับ แล้วก็ท้ายคลิปก็จะบอกเลขเด่นนะครับเป็นสูตรใหม่ ซึ่งใบนั้นมีอยู่ สามหมื่น กว่าสูตรนะครับ เพิ่งคิดสูตรมานะครับเป็นสูตรใหม่รับรองว่าเด็ดแน่นอนนะครับต้องมีติดอย่างน้อยหนึ่งตัวนะครับ มาดูสูตรที่หนึ่งนะครับ เรามาเริ่มคิดสูตรแรกนะครับ ให้ใช้หลักแสนนะครับหลักแสนคือเก้านะครับ แล้วก็ บวกด้วยหลักร้อยนะครับ บวกแปดคงที่นะครับ เรามาคิดพร้อมๆกันเลยนะครับหลักแสนคือเก้านะครับ บวกหลักร้อยคือศูนย์บวกแปดคงที่นะครับ เท่ากับสิบเจ็ดนะครับ ให้นำเฉพาะหลักหน่วยมาเป็นเลขเด่นนะครับเจ็ดนะครับ เจ็ดบวกเพิ่มไปอีกหนึ่งนะครับเป็นแปด ก็บวกเพิ่มไปอีกหนึ่งเป็นเก้านะครับ โอเคสูตรที่หนึ่งจบแล้วนะครับ เรามาต่อกับสูตรที่สองนะครับสูตรที่สองให้ใช้หลักพันนะครับ นี่นะครับหลักพันนะครับ แล้วก็บวกหลักร้อยนะครับหลักร้อยสองครั้งนะครับ บวกหลักร้อยสองครั้ง อ่า มาคิดต่อตรงนี้เลยนะครับต่อจากสูตรที่หนึ่งนะครับ คิดต่อกันเลยนะครับ หลักพันคือศูนย์นะครับ บวกหลักร้อยคือศูนย์บวกหลักร้อยคือศูนย์นะครับ เท่ากับ ศูนย์ บวกเพิ่มไปอีกหนึ่งนะครับ ก็คือหนึ่งนะครับ สูตรที่หนึ่งกับสูตรที่สอง สูตรที่หนึ่งเด่นเจ็ด แปด เก้านะครับ สูตรที่สองเด่นศูนย์ หนึ่ง สูตรที่สองหลุดนะครับเข้าเฉพาะสูตรแรกเข้าเลขแปดนะครับ เรามาต่อกับงวดต่อมานะครับงวดต่อมา งวดต่อมาออก หก หก แปด สี่ สาม ห้านะครับเข้าตัวเดียวเลขแปดนะครับ เรามาคิดกันต่อนะครับ สูตรที่หนึ่งบอกว่าให้ใช้หลักแสนนะครับหลักแสนคือหกนะครับ หลักแสนคือหกบวกหลักร้อยก็คือสี่นะครับบวกแปดคงที่นะครับ เท่ากับสิบแปดนะครับนำเฉพาะหลักหน่วยมาเป็นเลขเด่นนะครับแปด บวกเพิ่มไปอีกหนึ่งก็เป็นเก้าบวกเพิ่มไปอีกหนึ่งก็เป็นศูนย์นะครับ ทีนี้สูตรที่สองบอกว่าให้นำหลักพันนะครับหลักพันก็คือแปด บวกหลักร้อยสองครั้งนะครับคือสี่ สี่ แปดบวกสี่เท่ากับสิบสองให้นำหลักหน่วยเลขสองนะครับบวกสี่ก็เท่ากับหกนะครับ หกบวกเพิ่มไปอีกหนึ่งก็เป็นเจ็ดนะครับ อ่า มางวดนี้เข้าทั้งสองสูตรนะครับสูตรที่สองเข้าเลขหกนะครับ สูตรแรก สูตรแรกเข้าเลขเก้านะครับ ออกเก้าหกนะครับ นี่งวดต่อมาออก ห้าเก้าเก้า หกเก้าสองนะครับก็ได้สองตัวเก้าหกนะครับ แล้วมาคิดต่อวันที่สิบสี่ตุลานะครับ สูตรที่หนึ่งบอกว่าให้ใช้หลักแสนนะครับ บวกกับหลักร้อยก็คือหกนะครับบวกเลขคงที่คือแปดนะครับ ห้าบวกหกเท่ากับสิบเอ็ดให้นำเฉพาะหลักหน่วยเลขหนึ่งนะครับบวกแปดนะครับเป็นเก้า บวกไปอีกหนึ่งก็เป็นศูนย์บวกไปอีกหนึ่งก็เป็นหนึ่งนะครับ สูตรที่หนึ่งเด่นเก้า ศูนย์ หนึ่งนะครับ เรามาคิดต่อสูตรที่สองสูตรที่สองสูตรบอกว่าให้นำหลักพันคือเลขเก้านะครับ บวกหลักร้อยสองครั้งก็คือหกบวกหก เท่ากับ เก้าบวกหกเท่ากับสิบห้าให้นำเลขห้ามาบวกหกเท่ากับสิบเอ็ด นำเฉพาะหลักหน่วยมาเป็นเลขเด่นก็คือหนึ่งนะครับบวกไปอีกหนึ่งก็เป็นสองนะครับ สรุปแล้วสูตรที่หนึ่งเด่นเก้า ศูนย์ หนึ่งนะครับ สูตรที่สองเด่นหนึ่ง สอง ซึ่งมันชนกันเลขหนึ่งนะครับ เห็นไหมครับเลขหนึ่งมีทั้งสองสูตรเลย ชนเลขหนึ่งนะครับ ถ้าจะจับคู่ก็พิจารณากันเองนะครับ ต่อไปไปดูสูตรโปรแกรมนะครับ นี่นะครับอันนี้คือสูตรใหม่นะครับจะมีอยู่ สามหมื่น กว่าสูตรนะครับดูซ้ายมือก่อนนะครับ อันนี้ผมกำหนดมาสิบงวดนะครับ อันนี้แล้วแต่ผู้ใช้จะกำหนดนะครับถ้าวันที่สิบสี่ตุลาเดินต่อจะเป็นงวดที่สิบเอ็ดนะครับ นี่คือเครื่องหมายคำถามนะครับ เป็นงวดของวันจันทร์ที่สิบสี่ตุลาหกเจ็ด มีวันเดือนปีบอกนะครับมีวันบอกด้วยเห็นไหมครับ ส่วนด้านบน เป็นของวันศุกร์นะครับศุกร์ที่สิบเอ็ด ตุลาคมหกเจ็ด ออกเก้าหกเก้าสองนะครับ ทีนี้เลขเด่นอยู่ตรงไหนดูขวามือนะครับเลขสิบตัว เดี๋ยวผมจะบอกนะครับว่าเด่นอะไรนะครับ ก็เลขมันมีสิบตัวนะครับผมตั้งใจให้เห็นทั้งสิบตัว จะได้เปรียบเทียบนะครับว่ามันเดินซ้ายหรือขวานะครับซึ่งสูตรใหม่นี้มันเดินขวามือนะครับอย่างงวดที่ออก แปดสี่สามห้าขวามือมันก็เข้าเลขสามนะครับเข้าหลักสิบนะครับออกสามห้า และงวดต่อมาล่าสุด ออกเก้าหกเก้าสองนะครับ ทีนี้ขวามือมันเด่นเก้าแปดสองหก มันมาครบสามตัวเลยนะครับโอ้สี่ตัวเลยนะครับถ้าจับวินกันก็ เก้าสองเก้าหก โอ้ได้ทั้งบนทั้งล่างนะครับ ส่วนเลขเด่นงวดนี้วันที่สิบสี่นี่นะครับอยู่ด้านล่างนะครับเด่นเก้าหกแปดเจ็ด ลองไปจับวินกันดูนะครับวินบนล่างนะครับเผื่อจะเข้าคู่กันนะครับ ผมชอบสามตัวนี้นะครับหก เจ็ด แปดนะครับเพราะว่ามันไปชนกับสูตรเก่าสูตรเดิมนะครับ ทุกคนคงเห็นไปแล้วนะครับ ที่ให้จับซ้ายขวานะครับ ก็ลองพิจารณากันดูนะครับลองไปจับวินจับสลับดูเด้อนี่ และสูตรที่สองนี่นะครับสูตรที่สอง สูตรที่หนึ่ง เก้า ศูนย์ หนึ่ง สูตรที่สอง หนึ่ง สองนะครับ ซึ่งทั้งสองสูตรชนเลขหนึ่งนะครับ นี่นะครับชนเลขหนึ่งทั้งสองสูตรนะครับ หรือจะนำเลขชนเลขหนึ่งไปผสมกับสูตรใหม่ นี่นะครับสูตรใหม่ เก้า หก แปด เจ็ดนะครับเอาเลขหนึ่งมาผสมกันนะครับจับวินจับสลับนะครับ ส่วนเลขหนึ่งใบนี้อยู่ซ้ายมือนะครับตัวแรกเลยนะครับ นำมาผสมกันกับขวามือนะครับเก้า หก แปด เจ็ดนะครับลองจับวินจับสลับดูนะครับ เลขห้าตัวนะครับนี่นะครับเลขหนึ่งขวามือหก เจ็ด แปด เก้านะครับตามที่ดูจากอดีตด้านบนนะครับ นี่นะครับด้านบนคิดว่างวดนี้มีแน่นอนนะครับหก เจ็ด แปด เก้านะครับ นำสูตรมือมาผสมนะครับซึ่งเลขชนมันก็คือเลขหนึ่งนะครับสูตรมือนำมาผสมกันจับวินจับสลับเอานะครับ โอเคเนาะอย่าลืมสนับสนุนสลากที่ถูกกฎหมายนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับหากเพื่อนๆหรือ เอฟ ซี ท่านใดชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับแชร์กันไปเยอะๆให้คนอื่นเขาได้เห็นด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ